นี่ก็คือเดกุใช้ One for All ครั้งแรกในวันสอบเข้า UA เด็กทุกคนถูกส่งเข้าไปในพื้นที่จำลองเมืองที่เต็มไปด้วยหุ่นศัตรูให้ทำลายเพื่อเก็บแต้ม เดกุในตอนนี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ทุกคนแยกกันวิ่ง แย่งกันตีหุ่นเก็บแต้มแบบไม่สนใจคนข้างๆ เดกุก็ตามไม่ทันโดนทิ้งตั้งแต่เริ่มจนแทบไม่ได้คะแนนเลย แล้วก็เริ่มเครียดว่าตัวเองจะสอบตกทั้งที่ทุ่มเทมาขนาดนี้ จนกระทั่งมีหุ่นยักษ์มอนสเตอร์0คะแนนโผล่ขึ้นมา ทั้งสนามแตกกระจายคนวิ่งหนีกันหมด แต่เดกุดันเห็นอุรารากะติดอยู่ใต้เศษซากกำลังจะโดนทับ เดกุที่ปกติคิดเยอะจนทำอะไรช้า กลับไม่ลังเลแม้แต่วินาที เขาวิ่งสวนคนอื่นเข้าไปหาอันตรายเต็มๆ แล้วใช้ One for All ระเบิดพลังครั้งแรกต่อหน้าคนทั้งสนาม กระโดดขึ้นสูงแบบสุดขีดแล้วหวดหมัดเดียวทำลายหุ่นศูนย์แต้มพังยับทั้งตัว แต่ผลที่ตามมาคือร่างกายเดกุพังเละ กระดูกแขนขาหักทันที ภาพในหัวลอยขึ้นมาว่า เราจะตายไม่ได้ ตอนลงพื้นก็คือสภาพจะร่วงลงมาตายอยู่แล้ว แต่โชคดีที่อุรารากะใช้พลังโน้มถ่วงช่วยให้เดกุลอยตัวลงมานิ่มๆ เดกุเลยรอดแบบหวุดหวิดถึงจะหมดสภาพไปแล้วทั้งตัว และ